ตอนนี้นะครับผมก็เป็นเวลาตีสาม ใช่ไหมตีสามกว่าแล้วมั้งนะครับ โอ้ตีสามครึ่งนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินทางทริปนี้นะครับเป็นการเดินทางออกจากราชบุรีนะครับแล้วก็ บินเดี่ยวเลยครับโดยใช้วันนี้ใช้ Forza สามห้าศูนย์นะครับ ในการเดินทางนะครับก็ อุปกรณ์ที่เรา ขาดไม่ได้นี่คือนี่เลยเพื่อนๆถามหลายคนนะครับว่าเอออันนี้อ่าพี่เดินทางคนเดียวพี่ไม่กลัวยางรั่วเหรอนะครับผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับตัวสเปรย์เวลาถ้ายางรั่วอะไรเนี่ยเราก็ สามารถที่จะเติมลมเข้าไปได้เลยแล้วก็เป็นตัวซีลยางทำให้แบบว่ารถมันยังพอวิ่งไปได้ก่อนนะครับ ซึ่งขาดไม่ได้นะถ้าไปคนเดียวเตรียมไปด้วยนะครับหัวตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนหัวเติมปกติของ รถนะครับนี่มึงได้มานะโอเคไปเดี๋ยวออกเดินทางก่อนวันนี้มืดอยู่เดี๋ยว ถึงจุดที่สว่างสว่างแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อนะครับโอเค ตอนนี้นะครับก็ผม ออกมาจากบ้านนะครับตอนนี้ก็ออกเดินทางจริงๆแล้วนะครับก็ประมาณตีสามสี่สิบห้านาทีออกจากตัวเมืองราชบุรีนะครับตอนนี้ดูจากหน้า ไมล์ของรถนะครับเดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันถังแรกกันตรงปากทางออกตัวเมืองราชบุรีนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็เดินทางยาวไปด้วยกันเลยนะครับสำหรับทริปนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเพื่อนๆก็ต้องอยู่เป็นเพื่อนผมนะครับเพราะว่าทริปนี้ผมไม่มี buddy เลยนะครับก็ไปคนเดียวนะครับวันนี้ทริปนี้บินเดี่ยวแล้วก็ จะไป ปิด playlist นะครับที่ชื่อว่าไหว้พระสี่มุมเมืองนะผมทำไว้เมื่อตั้งหกปีเนี่ยแล้วก็ไหว้ได้แค่สามองค์นะจริงๆองค์ที่ลำปางที่เรากำลังจะไปนะครับเป็นองค์ที่ผมไปมาแล้วแหละแต่ว่า ตอนนั้นคราวนั้นไปด้วยรถยนต์นะครับก็ไม่นับนะครับผมก็จะทำตามฝันของผมก็จะไหว้ให้ครบสี่องค์นะครับ ที่จังหวัดลำปางนะครับแล้วก็ จะท่องเที่ยวในโซนนั้นแบบชิลๆนะครับทริปนี้ต้องบอกก่อนว่าเอาใจสายชิลนะไม่แบบว่าภูเขาเผากระท่อมเยอะมากจนเกินไปนะครับก็เดี๋ยวจะหาที่เที่ยวเจ๋งๆนะครับมา เสนอให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็หลังทริปนี้ก็เกาะหมวกเที่ยวไปกับเจ้า Forza สามห้าศูนย์ดูสมรรถนะในการเดินทางนะครับผมกับเส้นทางในทริปนี้กว่า หนึ่งพันแปดร้อย กิโลนะครับผมอันนี้ที่ผมแพลนไว้ในเจ้ามือถือนะแต่ว่าทริปจริงเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าผมเดินทางใช้เวลาคือช่วงหยุดเสาร์อาทิตย์ผมค้างได้แค่คืนเดียวฉะนั้นเราไปเยอะมากไม่ได้นะครับก็ยังไงเอาโฟกัสหลักๆที่ลำปางก่อนแล้วกันโอเคให้เรามาดูว่าที่ระหว่างทางก่อนจะถึงปลายทางลำปางนั้นมีเรื่องราวน่าสนใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเกาะหมวกเที่ยวด้วยนะครับโอเคป่ะนี้มืดๆก็เดี๋ยวว้าไปเลยแล้วกันนะครับผมจะตีสี่แล้วนะผมออกจากตัวเมืองราชบุรีครับเดี๋ยวจะเติมน้ำมันถังแรก อี ยี่สิบนะครับ อี ยี่สิบเต็มครับพี่ เดี๋ยวเรามาจบทริปกันที่กี่บาทนะครับเป็น อี ยี่สิบนะของผม แต่ทริปนี้จะไม่อัดเร็วมากนะครับก็จะไปร้อยร้อยสิบ ประมาณนี้ไหลไปร้อยยี่อะไรประมาณนี้แล้วกันนะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ตอนนี้มันก็มืดเนาะเดี๋ยวรอ แสงออกก็ค่อยว่าอีกทีนะครับไปวาบเลย สุพรรณนะครับนี่หอนาฬิกาบ้านหารแจ่มใสครับผม นะเขาก็จะมีอยู่หลายอันนะผมเห็นอยู่นะ ก็ ตอนนี้เวลาตีห้าแล้วครับตีห้ากำลังจะออกจากสุพรรณนะครับแล้วก็จะวิ่งตรงเข้าทางหลักคือจริงๆถ้าเมื่อกี้เราเลี้ยวขวาตรงหอนาฬิกาเมื่อกี้ อ่ามันจะออกไปตัดเข้า นครสวรรค์นะครับแต่ถ้าเรามาทางด้านนี้เนี่ยมันก็จะเขาบอกว่าเมื่อกี้มันบอกว่ามันตรงไป กำแพงเพชรเลยนะผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นเป็นไปทางไหนเหมือนกันนะครับ ก็ มึนๆไปก่อนนะเพราะมันมืดนะอันนี้น้อง จี พี เอส น้อง G น้อง G นำผมนะครับมาทางนี้นะครับ น้ำมันตอนนี้อ่าวิ่งมาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับในถังยังวิ่งได้อีกหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรนะครับ ก็อ้าวมีฝนลงซะวะเฮ้ย อะไรกันวันนี้นะครับอ้าวมีฝนลงครับเดี๋ยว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  อ้าวทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ <laughs> โอ้ยทางอีกตั้งไกลแล้วจะถึงไหมเนี่ยนะครับแต่ว่าผมดูใน อะไรอ่ะพยากรณ์เขาจะบอกว่าตกเป็นแบบยังไงนะตกแบบอ่าปล่อยๆนะครับตกแบบปล่อยๆผมก็ไม่รู้มันจะปล่อยสักขนาดไหนเนี่ยถนนเปียกแล้วเนี่ย <laughs> อ่ายังไงเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวขับไปก่อนแล้วเดี๋ยวถ้ามันตกหนักแล้วเดี๋ยวผม อ่าหยุดแล้ว อ๋อเป็นเป็นปล่อยๆนะครับ อ่าโอเคโอเคไปต่อไปต่อครับเดี๋ยวเราดูป้ายครับว่าจะเดินทางตอนนี้ จี พี เอส บอกให้ออกทางซ้ายนะครับ แล้วก็สามารถตรงไปทางหลักก็ได้เดี๋ยวผมดูอีกทีนึงนะ โอเคครับเกาะหมูเที่ยวเพื่อนกันนะครับตอนนี้ตีห้าแล้วสว่างมากๆเลยที มืดตึ๊บขับยากพอสมควรนะครับ แล้วก็ หนาวด้วยผมมาแขนสั้นนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่เสื้อคลุมนะ เพราะว่า เป็นคนขี้ร้อนนะครับบอกตรงว่าเวลาผมออกทริปเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องแบบขี้ร้อนนะครับ อย่างต้องพกน้ำด้วยนะน้ำที่สำคัญนะพอเริ่มแบบขับไกลๆนานๆทีต่อให้อ่าอากาศเย็นนะมันก็มีโอกาสที่เราจะหิวน้ำได้นะครับ เจอปั๊มด้วย เฮ้ยเพื่อนๆเห็นอะไรตรงนู้นไหม วู้ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง <laughs> แก้มแดงแดงนะครับผมตอนนี้ ผมจอดอยู่แถวโซนจังหวัดชัยนาทนะครับผมเผอิญว่าหันไปทางขวาแล้วเห็นพระอาทิตย์อ้าว น้องอาทิตย์หนีไปแล้วนะครับเจอน้องเมฆบดบังนะครับตอนนี้ผมจอดอยู่ข้างทางนะ โอ้ยเมื่อกี้แวะถ่ายรูปนะเดี๋ยวส่งรูปให้ดูพระอาทิตย์ขี้อายหนีไปแล้วนะครับพอจะถ่ายปุ๊บหนีเลย อยู่ตรงนู้นนะครับอยู่ตรงกลางต้นตาล โอ้โห มาเดินทางกันต่อนะครับเลยนะ เดี๋ยวดูจังหวะไหนตัดเข้าเส้นหลักได้จะได้ทำเวลาได้ดีแต่จริงๆตรงนี้ก็ดีนะแต่ว่า ถนนมันแค่สวนกันแล้วก็ผมห่วงว่าอาจจะมีสัตว์พวกหมาพวกอะไรเงี้ยมันขึ้นมาบนถนนบางที อาจจะอันตรายนะครับโอ้โหพระอาทิตย์หนีไปแล้วแต่วันนี้อากาศก็ยังแจ่มๆอยู่นะเพื่อนๆดูดิโอ้ วิถีชาวบ้านนะครับแถวจังหวัดชัยนาทนะครับ โอ้โหดูตรงนู้น มีหมอกจางๆตรงนั้นตรงแถวทุ่งนาด้วยนะ โอ้โห นู้สวยไหมสวยไหม โอเคครับไปไปกันต่อครับผม ตรงนี้โอ้โห ตอนนี้ผมผ่านมาเป็นตลาดนัดครับแล้วเขานัดแบบว่าค่อมสองข้างเลยนะแล้วก็เป็นถนนหลักของชาวของแบบหมู่บ้านด้วยนะ ตอนแรกผมเห็นใน จี พี เอส มันเป็นรถติดผมเอ๊ะหรือว่าเป็นไฟแดงอ๋อเป็นตลาดนัดครับแล้วเขานัดซ้ายนัดขวาอย่างนี้เลยนะ คือถ้าเรามาเที่ยวก็ชะลอนะครับเพราะชาวบ้านเขาก็เดินซื้อของกันนะครับ ตรงนี้เราอยู่อ่าหนองน้อยกำลังจะเข้าอุทัยธานีนะครับ เฮ้ยผมอยากซื้อกาแฟกินว่ะ แต่กลัวจะดีดเกินเพราะว่าเมื่อเช้าก็ซื้อกาแฟมาแล้วนะครับ ก็เป็นตลาดนัดนะทั่วไปนะแต่ว่าผมเจ๋งอะตรงนี้แบบดูดิเดี๋ยวแป๊บนึงนะ หันกลับไปให้ดู คือนู่ คือบนถนนคู่อย่างนี้เลยนะ <laughs> เอาไปต่อครับปลายทางข้างหน้า checkpoint น่าจะเป็นอุทัยครับแล้วเดี๋ยวพออุทัยน่าจะยิงเข้าเป็นทางหลักแล้วเป็น ถนนหมายเลขหนึ่งแล้วผมก็โอเคนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เป็นเส้นทางที่เขาเรียกว่าคู่ขนานกับทางเบอร์หนึ่งนะครับก็คือถนนขึ้นเหนือแต่เราจะวิ่งเป็นแบบว่าเลาะทางแบบว่าขนานไปจังหวัดอา สุพรรณออกชัยนาทชัยนาทไปอุทัยนะครับ ตรงเนี้ยผมว่าเส้นเนี้ยมันก็ดูชิลดีนะถ้าสำหรับแบบเพื่อนๆที่แบบว่าอ่า อยากได้แบบชีวิตถีธรรมชาติแล้วก็ไม่รีบนะอันนี้คือเอาตรงๆคือก็พูดให้มันดูดีแหละก็หลงมา <laughs> แต่ก็โอเค มันก็สวยจริงอะแต่ว่ามันจะทำความเร็วได้ไม่เยอะมากนะครับถ้าเกิดวิ่งเส้นหลักเส้นหนึ่งก็น่าจะเร็วนะฮะแต่ก็คงจะได้ใบสั่งไปหลายใบ <laughs> โอเคครับก็เดินทางต่อว่า จะออกจากตรงอุทัยแล้วก็ยิงเข้านครสวรรค์ก็น่าจะเป็นเส้นหลักแหละครับโอเคไปอู้ทุ่งนา วิวสวยเนาะ เมืองนกเยอะเหลือเกิน ไป อีกานะครับสีดำ งามไส้จ้ะ <laughs> เอาอีกแล้วน้องจี <laughs> ผมจำได้อุทัยอ่ะเขามีถนนบายพาสที่มันตรงตัดเข้ามาจากถนนหลักเลยนะ แล้วที่นี่คือที่ใด <laughs> ที่นี่คือที่ไหนครับเนี่ยโอ้ยถนนเพิ่งทำด้วยโอ้ลื่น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 มีลื่นครับ ผมเคยมานะครับเป็นทริปแรกๆของผมนะผมใช้อ่า พี ซี เอ็กซ์ นะครับในการขับขี่เส้นจาก นครสวรรค์มาอุทัยเนี่ยมันมีถนนหลักยาวๆ แล้วนี่มันคือตรงไหนเนี่ยแม่น้ำอะไรแม่น้ำท่าจีนเหรอ โอ้โหรถนะครับก็เพิ่งล้างมาด้วยนะครับ น่าจะเป็นเลี่ยงเมือง นครสวรรค์นะ ใช่ใช่ผมออกมาตรงเลี่ยงเมืองนครสวรรค์โอเคนึกออกแล้วปกติเรามาเส้นหลักอย่างนี้ตอนนี้เราเข้าเลี่ยงเมืองแล้วนะครับเออโอ้โห โอเคครับเข้าทางหลักแล้วเพื่อนๆ <laughs> โอ้โหโคตรมึนเลยแต่ทางในสวยมากนะเป็นหมู่บ้านเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆใครมีโอกาสถ้าเบื่อที่จะแบบวิ่งไฮเวย์ตลอดอย่างนี้นะเพราะว่า ไอ้ถนนหลักๆอย่างเงี้ยมันก็ดีมันก็ถนัดมันก็ขับเร็วแต่ว่า มันก็จะไม่ค่อยเห็นอะไรมันก็จะเป็นแบบถนนซะเยอะแล้วก็เป็นอะไรที่เป็นพวก ปั๊มปตทอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะแบบว่า เห็นผ่านธรรมชาติก็มาทางเส้นผมตอนนี้ผมก็จะเริ่มอ่า วิ่งไปแล้วก็จะนครสวรรค์เข้า กำแพงเพชรตากปกติแล้วเดี๋ยวจะวาร์ปนะครับเพราะว่าถนนโซนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะเป็นสไตล์เป็นแบบไฮเวย์แบบนี้นะครับโอเคเกาะหมกเที่ยวไปด้วยกันนะครับกับปลายทางจังหวัด ลำปางนะครับผมโอ้ยคนเหงาเลยวันนี้เหงาจริงๆเพื่อนมาคันเดียวเลยแล้วก็นี่คือมันเป็นสัปดาห์ที่แบบก่อนจะ Bigbike เขาออกเที่ยวกันเนี่ยตอนหยุดยาวนะเขาก็เลยเป็นสัปดาห์ที่ ไม่ค่อยมีคนจะเที่ยวกันเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ยังไงก็ถือว่าการเดินทางทุกการเดินทางมันให้ประสบการณ์มันก็ได้แต่แบบหลากหลายรูปแบบแล้วกันนะครับโอเคเดินทางกันครับ โอ้ <laughs> มี Forza ด้วยเท่มากเลยข้างหลังมี X-Max ครับ นะครับโอ้มีเพื่อนๆร่วมทางแล้วนะครับจากกรุงเทพนะครับ <laughs> โอ้รถสุดยอดเลยแต่งจัดเต็มมากนะครับ <laughs> โอเคครับข้างหลังมามี X-Max มาอีกสองคันนะ โอเคแต่เราไปเราต่อครับเรื่อยๆครับผม ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับแต่ดูบรรยากาศตอนนี้ดิเพื่อนๆ เมฆมาดำเฉย เอา ยังไงกันล่ะครับ มีฝนเหมือนตกบางๆนะเป็นเหมือนแบบปล่อยๆนะไม่แน่ใจว่าปล่อยหรือเปล่าแล้วก็ตกอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะถึงลำปางเราจะเปียกเยอะไหมนะครับ แต่ก็เตรียมเสื้อผมเตรียมเสื้อกันฝนมาด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เปิดไฟสปอตไลท์ตัวล่างนะครับเพื่อให้รถยนต์เขาเห็นเราชัดขึ้นนะครับ ตรงนี้ส่วนใหญ่มันเป็นละอองน้ำที่ขึ้นมาจากพื้นนะที่มันเปียกๆผมอยู่ตอนนี้เนี่ย เอออยู่ดีก็มีฝนลงมาเฉยเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับชีวิตนักเดินทางสไตล์ biker นะครับเราต้องเตรียมใจมา เจออะไรแบบนี้อยู่แล้วนะเพราะว่าเราไม่มีหลังคานะ อ่าหลายคนที่ออกทริปอย่าลืมซื้อนะครับเสื้อกันฝนซื้อดีๆเลยนะ อย่าไปซื้อแบบถูกๆแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งอะไรอย่างเงี้ยจริงซื้อแบบ หลักสักหลักแบบสามร้อยขึ้นไปสี่ร้อยขึ้นไปเนี่ยมันสามารถที่จะแบบมีคุณภาพดีแล้วแล้วก็เก็บ ไว้ที่ใต้เบาะเลยนะเพราะบางทีเดี๋ยวนี้ฟ้าฝนบ้านเรามันก็ไม่ค่อยปกตินะ บางทีมันแบบไงอะ เหมือนจะ เป็นหน้าฝนไอ้มาเหมือนเหมือนจะหมดหน้าฝนแล้วเป็นหน้าร้อนแล้วเงี้ยแต่สุดท้ายมันก็มีฝนตกอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้มันก็ไว้ใจอะไรไม่ยากได้ยากนะครับ ตรงนี้ข้างหน้าก็จะเป็นแยกไปคลองลานนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ยิงตรงต่อขึ้นไปข้างหน้าครับเนี่ยดูฝนก้อนนู้นเลย ไม่รู้ว่าจะตกมากน้อยแค่ไหนถ้ามากก็เดี๋ยวต้อง เก็บกล้องนะครับตอนนี้ปวดหัวกับระบบของ GoPro มากเลยนะ ไออะแดปเตอร์ไมค์มันโยกไปโยกมาผมเซ็งมากเลยไม่รู้ว่าเสียงเข้าอ่ะนะที่อัดนี่ก็ พูดไปก็บ่นไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้เริ่ม หิวน้ำและเริ่มร้อนๆนะครับก็คือจริงๆจะบอกเพื่อนๆว่าเวลาขับรถเที่ยวออกทริปเนี่ยไอเนี่ยสำคัญนะครับต้องมีพกติดรถไว้นะแต่ถ้าเกิดว่ามีแท่นปิดได้นะครับเราจับได้สะดวกก็ดีนะครับเพราะว่าเวลาที่เราขับรถเพื่อนบอกเฮ้ยวันนี้ฝนตกอากาศเย็นๆเงี้ยมันไม่เหนื่อยหรอกจริงๆไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่า มอเตอร์ไซค์มันเราใช้สมองเราใช้หัวในการขับขี่เยอะค่อนข้างเยอะแล้วก็ร่างกายนี่ไหนเราจะเลี้ยวรถเราจะเอี้ยวเนี่ยเราออกแรงโยกตัวเพื่อให้เข้าโค้งได้เนี่ยมันเป็นการใช้พลังงานโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับบางทีอากาศมันเย็นเว้ยแต่เราอ่ะร้อนจากภายในนะครับก็คือเหมือนอารมณ์แบบ คำว่าร้อนในนั่นแหละบางทำไมขับขับรถไปมันเจ็บๆลิ้นวะอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบบางทีอากาศมันมันก็เย็นแต่ว่า ร่างกายมันค่อนข้างจะร้อนนะเกิดจากที่เราอ่ะมาทำงานหนักนะครับประมาณนี้ก็พกน้ำดื่มไว้ด้วยก็จะช่วยได้นะครับ แล้วก็ไหลกันมาตอนนี้อยู่ไหนเนี่ยกำแพงเพชรนะครับอีกไม่กี่สิบโลถึงแล้วครับ ไปไปกันต่อครับฝนตกก็ต้องไปนะ โอ้โหจะพ้นไหมเนี่ยดูข้างหน้าเดี๋ยวเพียบเลย ไปโอ้โอ้โอ้ ผมสุดยอดครับซ้อนสองด้วย ทักทายกันนิดนึงนะครับผมโอ้ฟิตมากนะจริงๆ Aerox นี่ผมว่ามันออกทริปได้ดีมากเลยนะมันเป็นรถที่แบบ ไซส์หน้าตาหล่อเท่คือมันจะหล่อกว่า เอ็น แม็กซ์ นิดนึงนะโดยส่วนตัวผมมาว่า เอ็น แม็กซ์ มันจะออกไปทางแบบไซส์ touring ไงแต่แบบว่าไอ้เจ้า Aerox มันจะออกเป็นแนวแบบวัยรุ่นวัยรุ่นสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงแต่พอมันมาทำ touring เนี่ยมันก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้านั่งก็ต้องมาจูนปรับโช้คอัพอันกันเอาเองนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวตอนนี้น้ำมันเหลืออีกเก้าสิบสองกิโลนะครับจะหมดนะครับก็เดี๋ยว หาปั๊มใหญ่ๆสักปั๊มหนึ่งนะครับขอไปปตทแล้วกันเดี๋ยวจะเข้าห้องน้ำด้วย นะเฮ้ยนี่ปั๊มเลยปั๊มนี่พีทีก็ได้อยู่ แต่ไม่ทันแล้วนะครับเอาไปก่อนไปก่อน เอ็ม ที ดีกว่า โอ้โหเยี่ยมนะครับนี้เราขับสบายเลยครับ อ๋อห้าร้อยคันนี้เรากรุ๊ปนี้เราแซงมาแล้วนะครับ ครับผม มีแปดร้อยครับผม ครับ เราก็บินของเราไปเรื่อยๆครับผม <laughs> มันเป็นช่วงทางตรงนะ ตรงนี้เนี่ยถ้ามันโล่งนะผมก็จะเร็วนิดนึงนะครับแต่ก็ต้องคอยมองพวกกล้องจับความเร็วด้วยนะเพื่อนๆบางทีแบบบินบินมาส่งเดชนี่ เจอกล้องไปก็เสียตังค์นะครับห้าร้อยนะครับผมเคยโดนมาแล้วจากรถยนต์นะ มอเตอร์ไซค์ก็ผมจะเร็วแค่บางช่วงแล้วเราก็จะผ่อนนะครับไม่ได้เร็วตลอดนะ เพราะว่าต้องแบบ safety ด้วยเพราะรถอย่างพวก Forza เนี่ยพอเลยร้อยสี่ไปเนี่ยบางทีมันก็เริ่มแล้วช่วงล่างเดิมของผมมันจะแบบว่า ค่อนข้างจะร่อนๆนะค่อนข้างอันตรายนะครับ ดูครับพี่ตำรวจมานี่ลงซ้ายกันเรียบเลยครับผม <laughs> โอ้โหวันนี้ ฟ้าว่าเริ่มแบบมีแดดร้อนๆมานั้นหน่อยแล้วนะครับตอนนี้ โอเค Forza ความร้อนขึ้นไหมต้องบอกก่อนว่าผมวิ่งประมาณเนี้ยมานานมากเลยอะ <laughs> แปดพัน รอบนะครับมันก็ยังได้อยู่นะมันก็ความร้อนก็ไม่ขึ้นนะครับ ก็ยังไหลได้สบายๆแบบนี้นะครับ พอเส้นตรงนี้มันยาวมากจริงๆเพื่อนๆตรงลำปางเนี่ย ช่วงก่อนเข้าลำปางนี่โอ้โหอย่างนานอะ ดูข้างหน้ามีรถอะไรอะโคตรเร็วเลยน่าจะเป็น X-Max หรือเปล่า ไอ้เป็น N-Max ตัวใหม่โอ้ยวิ่งอยู่ตัวนี้วิ่งร้อยสามอะครับ หน้าไมล์ผมประมาณร้อยสี่นะแต่ยังแซงเขาไม่ได้เลยดูดิ เป็น N-Max ครับจริงๆ N-Max เนี่ยเหมาะกับการเดินทางนะเสียอย่างเดียวคือว่า มันมันมันสุดอะคือมันได้ของมันคือเร็วจริงแต่ว่ามันต้องเค้นอะ แต่ถ้าเราเป็นแบบ Forza อย่างเงี้ยเราไม่ต้องเค้นมากมันก็ได้เร็วเหมือนกันมันก็ พอดีแต่ก็แลกกันมากับความอุ้ยอ้ายของของมันอะนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผม โอเคครับผมตอนนี้เรา ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดลำปางนะครับเขลานครนะครับผมโอ้โห เมืองนี้นะครับถึงสักทีนะครับเดี๋ยว อีกนิดนึงนะครับต้องรอให้อาถึงจุดที่เป็น พระสี่มุมเมืองนะครับก็คือก็เดี๋ยวเราก็บิดเข้าไปนิดนึงครับก็น่าจะถึงแล้วนะครับโอเคเกาะหมวกเที่ยวไปด้วยกันโอ้โหทริปนี้เหนื่อยนะครับนี่ อี พี นี้ อี พี แห่งการเดินทางจริงๆนะครับไปต่อเลยแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ดอกอพาร์ตเมนต์ โรงแรมเขลานคร ตรงนี้มีถนนสวนดอกนะครับ วิ่งรอบวัดใหญ่ รถเยอะอยู่ครับ แต่มาเรื่อยๆได้ครับ วัดสวนดอก วงเล็บมอม้า โอเคผมเจอแล้ว นี่นะครับคือเขาเรียกว่า พระ สี่มุมเมืองนะครับตรงนี้เป็นศาลหลักเมืองนี่พระพุทธนิโรคันตรายชัยวัฒน์จัตุรทิศนะครับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชิลๆนะครับ พามาเที่ยวลำปางแล้วกันนะครับแล้วก็ มาไหว้พระนะส่วนตัวอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวล้วนๆนะครับ <laughs> นะตอนนี้นะครับนี่นี่จะเป็นเหมือนที่ราชบุรีบ้านผมตอนนี้ผมมาสักการะท่าน ทั้งสี่องค์นะครับพระที่อยู่ในนี้ที่เดี๋ยวพาเข้าไปดูเนี่ยจะเป็นพระที่หล่อจาก รัชกาลที่เก้านะครับเป็นเป็นเป็นคนทำนะครับแล้วก็ มีทำมาสี่องค์นะครับแต่จริงๆนี่ศาลหลักเมืองอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะจอดรถบริเวณตรง สวัสดีลำปางครับผมไป ผมยุ่งไหมเนี่ย <laughs> ถึงลำปางแล้วนะครับตอนนี้ ก็จะเป็นภารกิจแรกนะที่ผมมาต้องบอกก่อนว่าทริปนี้ไม่ได้จะมาเที่ยวอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งเลยนะทริปนี้จะพาเพื่อนๆมา ปิด playlist นะ playlist ที่เรียกว่าอ่าไหว้พระสักการะพระสี่มุมเมืองนะครับก็ผมไปไหว้ที่ลาดลีมาแล้วบ้านผมนะครับ แล้วก็ไปไหว้ที่สระบุรีมาแล้วแล้วก็ พัทลุงมาเรียบร้อยแล้วที่นี่ เป็นที่สุดท้ายนะครับเป็นองค์ที่สี่นะครับเป็นสังเกตข้างบนจะเขียนว่าพระพุทธนิโลคันตรายชัยวัฒน์ จัตุรทิศประจำทิศเหนือนะครับโปรดเกล้าพระราชทานเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองห้า หนึ่งหนึ่ง โอ้โห ยังไม่เกิดเลยนะครับคือ พระพุทธนิโลคันตรายเนี่ยจะมีอยู่ทั้งด้วยกันทั้งหมดสี่องค์นี่นี่เขามีรวมให้นี่ ไหนจะปิดคลิปแล้วคลิปนี้ก็เป็นคลิปอธิบายแล้วกันเผื่อใครเพิ่งเข้ามารู้จักนะครับ จะมีทั้งหมดสี่องค์ครับนี่นี่ องค์นี้คือองค์ที่ราชบุรีนะครับผมจำได้เพราะว่าเขาจะมี background เป็น แบบนี้ แล้วก็ จะมีเนี่ยแล้วก็อีกสามองค์ผมจำไม่ได้ว่าองค์ไหนอยู่ทางทิศไหนนะครับ ที่พัทลุงผมไปไหว้มาแล้วนะครับแล้วก็ ทางสระบุรีผมก็ไหว้มาแล้วเดี๋ยวทางเหนือน่าจะเป็นองค์นี้แหละผมเดานะเพราะว่า มีการทรงแบบเป็นแบบ กันหนาวแบบนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเพราะว่า พระเนี่ยเป็นพระที่อ่าเกี่ยวกับแบบทรงแบบเหมือนประมาณว่าเป็น อ่าเป็นพระที่ดูแลโอ้ยรถบ่อดัง เกี่ยวกับการดูแลที่เป็นลักษณะแบบ ทหารนะครับเพราะว่าอุ้ยเอ้า ทำไมปิดล่ะ <laughs> เอ้ายังไงครับฉันจะจบทริปนี้ได้ไหมเนี่ยอ๋อโถ นี่ครับพระที่นี่ <laughs> คิดตกใจว่าทางนี้ล็อกนะครับ อ๋อนี่ครับผม พระพุทธนิโลคันตรายชัยวัฒน์จัตุรทิศประจำทิศเหนือครับผม นี่นะครับชื่อนะครับเป็นพระพุทธนิโลคันตรายชัยวัฒน์จัตุรทิศนะครับก็ เป็นพระปรมินทร์นะครับนี่ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับเป็นคนสร้างนะครับต้องบอกว่าผม ดีใจนะที่ผมได้สักการะครบทั้งสี่ทิศนะครับอันนี้ใครจะลองตามรอยผมก็ได้นะ คือเราก็ผมรู้ว่าพระลักองค์เนี้ยเขามีอยู่ สี่จุดนะครับในประเทศไทยเนี่ยเราก็เลยคิดว่า ถ้าเราทำโดยการเราไป ไหว้พระด้วยแล้วก็ มาเที่ยวด้วยเนี่ยผมมองว่าแทนที่เราจะไปเที่ยวเพียงอย่างเดียวเนี่ย ก็เป็นเหมือนพอยท์ที่ทำให้เรา ออกทริปในการเดินทางด้วยแล้วก็คิดซะว่าเป็นเหมือน มาไหว้พระนะครับแล้วก็เป็นการไหว้พระตั้งสี่ทิศนะครับโอ้โหคือ แล้วก็ถือว่าใครที่แบบชอบแบบไหว้พระก็เป็นสิริมงคลในการไหว้พระรวมถึง เราก็สามารถได้ไปเที่ยวในจังหวัดนั้นแล้วก็ได้เที่ยวด้วยเพราะว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับใครที่แบบว่าอยากเที่ยวด้วยอยากไหว้พระนะครับพระ พระพุทธโลกันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศเนี่ยที่มีทั้งสี่องค์เนี่ยจริงๆแล้วผมเคยทราบข้อมูลอีกอย่างหนึ่งนะครับของพระองค์นี้เนี่ย ในหลวงเป็นคนหล่อนะครับโดยที่ ในหลวงจริงๆแล้วพระองค์นี้นะครับที่แบบมีอยู่สี่องค์นะครับจริงๆแล้ว ผมทราบจากพี่ตุ๊กนะครับเดี๋ยวจะพาไปรู้จักพี่ตุ๊กที่พาผมเที่ยวทางใต้นะพี่เขาดูแลเกี่ยวกับทหารนะครับจะมีพระพุทธโลกันตรายองค์ที่ห้านะครับจะอยู่ที่กรมรักษาดินแดน คือตอนนี้ไหว้มาครบสี่แล้วก็คิดครบว่าสี่ทิศในประเทศไทยใช่ไหมแต่จริงๆเขามีตั้งห้าองค์นะครับอีกองค์นึงจะอยู่ที่กรมรักษาดินแดนนะครับ คือจะเป็น เขาเรียกว่าเศษทองที่หล่อทั้งสี่องค์หลักเนี่ย เขารวมได้อีกหนึ่งองค์นะครับนะเดี๋ยวจริงๆแล้ว playlist นี้จบลงนะคือการไหว้พระสี่มุมเมืองนะครับแต่เราจะจริงๆแล้วผมเพิ่งทราบว่ามีอีกองค์หนึ่งอยู่นะเป็นองค์ที่ห้านะครับเดี๋ยวเราติดตามกันองค์ที่ห้าเนี่ยเราจะ เข้าไปได้ไหมเพราะอยู่ที่กรมรักษาดินแดนนะครับที่กรุงเทพนะครับ ก็เป็นเหมือนพระที่เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองพระที่ปกป้องสยามประเทศอะไรประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็คือเป็นความเชื่อแล้วก็ เป็นของรัชกาลที่เก้าเป็นผู้หล่อด้วยนะครับผมก็เลย ทำเป็นคลิปมาให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวผมจะไหว้สักการะแล้วก็สวดขอพร พระองค์นะครับแล้วก็จบกันนะครับในการรีวิวในเที่ยวที่ลำปางนี้ใน อี พี นี้นะครับโอเค ผมขอจอดคู่กับเจ้า ลำปางไทยแลนด์ <laughs> คือรูปไก่ตลกว่ะ เป็นเทศกาลหยุดยาวนะครับสี่วันช่วงอาทิตย์หน้านี้ โอ้ไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้จะจะบอกว่าอะไรอ๋อ บ้านเอื้องดินโฮมทานแล้วเพื่อนๆนี่แหละดูตรงนี้ดิดูขอบของสะพานดิครับ จะค่อยไล่เกียร์หนึ่งไปแต่ถ้าเป็นฟอร์ซ่าก็ต้องกลัวเรื่องคลัตช์ลื่นตรงนี้สวยครับมีนี่ด้วยนี่นี่นี่ตรงนี้ ไปต่อขึ้นดอยขึ้นดอยจะเป็น ตัว ออกแล้ว สวยดีครับเป็นสไตล์ทางเหนือแล้วก็ ตรงโบสถ์โอเค ไปต่อไปต่อ ทางอีก เฮ้ยทำไมเก้าร้อยห้าสิบเมตรโอ้โห ในโรงแรมก่อนนะครับ ว่านะ ไป